ลูกบ้านนี้จริงๆแล้วแต่ละตัวถ้าเป็นลูกกูนะกูเอาขี้เถ้ายัดปากตายตั้งแต่อยู่ในท้องเลยสัตว์
เออปากดีมึงหาเมียให้ได้ก่อนเถอะ
ไอคนที่อยากให้ต่อยมวยก็ไม่ต่อยแต่คนที่ไม่อยากให้ต่อยเสี้ยนเหลือเกินพยายามจะทำให้ดูจะทำให้เห็น เขาไม่เอามึงก็พยายามอยู่นั่นแหละไอ้ห่า
ไปมา
คนเราถ้ารู้ตัวเองมันก็ไม่ทำหรอก แต่ความพยายามอยู่ไหนอะเขาก็ความพยายามอยู่ที่นั่น ไม่เป็นไรอะสักวันพ่อมันอาจจะเห็น คุณค่าของลูกชายที่ปรารถนาดีแล้วก็หวังดี เฮ้ยอันนี้ร้านนี้อร่อยดีนะเนี่ย อ่ะไอ้แหว่งเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรกู
ตักให้แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้จักรเอ้ยทำไมวันนี้กูอิ่มเร็ววะ
เดี๋ยวกูตักคากิให้มึงต้องคากินี่มึงเอาไปแทะเลย ร้านนี้เขาต้มเปื่อย ดูดเป็นหลุดดูดเป็นหลุดในหนังอะ ไอ้เหี้ยเนื้อไม่หลุดเลย ไอ้สัตว์นี่มันผสมขิงดองมาด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหไอ้สัตว์เรียงเป็นเม็ดข้าวโพดเลย ของใครเนี่ย <laughs> โอ้เอาก้มมานิดนึงก้มมานิด โอ้ใส่ใส่ โอ้ไอ้สัตว์พูดดีไหม โอ้ยเหี้ย